ช้างกูอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหน
มินมิน
ช้าง ช้างกูอยู่ไหน โอ้ โอ้โห หนูจะกินได้ยัง โอ้โห ช้าง
ช้าง ช้าง โอ้โห ต้องทำอย่างนี้ อ่ะแล้วไงต่อ
อ่ะ อ่ะทำไง อ่ะช้างกูอยู่ไหน โอยไม่ได้
ก็ไม่เข้าใจว่ากินธรรมดาไม่ได้โอ้โห
ไม่ได้ให้แม่ป้อน
โอ้โห อื้อหืออร่อยมากเอาซอ
ไม่ได้อดซะ
ตัดผมใหม่แล้วค่ะนี่
อืม
ดู
หยิกหยิกเยินเยินไหนเงยสั้นสั้นยาวยาวๆมาเลย
ช้างกูอยู่ไหน
ช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนโอ้
อ้าวโห
มินไปแสดงหนังได้นะมิน
ส่งมาทางนี้ดิดิ
ท่าอะไรก็ไม่รู้
ดูไหน ไหนดูดิ
ท่าอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ถ่ายรูปไม่อัดวิดีโอ
อ้าว
เอาเอาอีกแล้วโอ้โห
อ๋อ
โอ้โห นี่ไม่ได้สั่งเลยนะ
อ๋อเหรอ เฮ้ยมันจะมันบ้าจังมาดู
โอ้โห จะแปลงร่างแล้วอ่ะ
นึกว่าถ่ายไปเฉยๆ
จะแปลงร่างแล้วอ่ะ โอ้โห
เอามามา
อ๋อ ให้ช้างหม่ำๆอืมเอาใส่มือ
ไหนป้อนยาด้วย
ยาก โอ้โห ถูกใจ ไหนทำตาปิ๊งปิ๊งก่อน
ดูเค้กนะ อืมนี่ไง
มินมินมัมมัมไหมลูก
เบา
อ้าว
กินมาก
ไหนมินมินอีกทีนึง ไปยืนตรงนู้น ไปยืนตรงนู้น ช้างกูอยู่ไหน ไหนโชว์ก่อน
ช้างกูอยู่ไหน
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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห
แล้วไม่ใส่เสื้อให้ลูกใส่
มามา